ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
น้อง เอาน้ำมันเครื่องPT แมกนิตรอน1 แกลลอน
ได้ค่ะนะ
เฮ้ยหูเป็นอะไรเนี่ยบอกจะมาซื้อน้ำมันเครื่องPT แมกนิตรอนไม่ได้เอาคณะ
โอ้ยปวดหัวจริงๆเลยหนูพูดว่าได้ค่ะนะไม่ใช่ผักคะน้า
ไอหยอกหยอกหยอกเห็นหน้าตลกนึกก็ชอบมุกตลกกันสิ
หนูเน้นสวยค่ะไม่เน้นตลก
โอ้ยสวยไม่ส่างอ้าวคิง
อ่ะพี่นุ้ย
เฮ้ยนั่งก่อนนั่งก่อน
โอ้ย
นี่เป็นอะไรหน้าดำคล้ำเครียดมาเลยเนี่ยฮะ
ก็ผมทะเลาะกับเมียดิพี่
ทะเลาะกันเรื่องอะไรวะคิง
ก็เมื่อคืนน่ะผมดูบอลศึกวันแดงเดือดแมนยูปะทะลิเวอร์พูล
แล้วยังไงวะ
ก็ตอนดูอยู่มันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกแต่พอลิเวอร์พูลยิงเข้าลูกแรกเท่านั้นแหละผมก็ตะโกนดีใจเลยเย้ และหันไปมองหน้าเมียเมียมันจ้องหน้าผมอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ทำตาเนี่ย
อ๋อทำตาขวาง
นั่นแหละผมก็เลยขอโทษมันขอโทษจ้า
แหมก็แกไปเสียงดังอะเขาจะนอนนะสิ
ก็คงจะอย่างนั้นแหละพี่แล้วผมก็นั่งดูต่อนะมันก็ไม่มีอะไร
จ้ะ
พอลิเวอร์ยิงเข้าลูกที่สองผมก็ดีใจปุ๊บผมนึกขึ้นได้เอามือปิดปาก และหันมองหน้ามันมันก็ยังทำตาขวางอยู่นั่นแหละพี่
โอ้ยมันนอนไม่หลับตั้งแต่เองตะโกนครั้งแรกแล้ว
แต่ว่าจุดแตกหักมันอยู่ตรงนี้พี่
ตรงไหนวะ
พอลิเวอร์พูลยิงเข้าลูกที่สามเท่านั้นแหละผมตะโกนดีใจเลย
เย้
yes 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 we are Liverpool พอผมหันไปมองหน้ามันมันตวาดใส่ผมเลย
เย้เย้ ว่า
มึงออกไปนอนนอกบ้านเดี๋ยวนี้ไอ้คิง
นั่นไงมันรำคาญมึงอะสิ
เปล่ามันเชียร์แมนยู โดนไป 3-0 มาเลยผ่านไงพี่
เอาเหรอ มึงเห็นตาพี่ไหมตอนเนี้ย
ทำไมพี่ตาขยุกขยิก
ตานี้ถ้ามึงไม่ลุกไปมึงโดนถีบแน่
โดนถีบเรื่องอะไรพี่
พ่อกูก็เด็กแมนยูไอ้
โอ้ยถึงว่าใส่เสื้อแดงเหมือนกันโอ้ย We are Liverpool
ไปเลยมึงดูตากู